น้องนางบ้านนา ที่อยากแค่หาสู่ฟ้าบางกอก น้องเอ๋ยพี่จะขอบอกอย่าหลงบางกอกจะลืมบ้านนา
ออกตัวไว้ก่อนค่ะว่าอายุ แปดสิบสี่ ปีแล้ว พลังเสียงอาจจะ drop ไปบ้างนะคะ ลูกทุ่งรุ่นใหญ่ค่ะ โฆสิตนพคุณ เลยขอร้องเพลงดังของตัวเอง แทนที่จะร้องเพลงของนักร้องรุ่นพี่ สุชาติเทียนทอง ในโอกาสทำบุญครบรอบการจากไปปีที่ สามสิบเก้า ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ จัดขึ้นที่วัดบางกระจะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งเป็นการกลับมาจัดอีกครั้งในรอบกว่า ห้า ปีนะคะ หลังจากที่มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยแต่ที่จริงค่ะ เพลงที่เลือกมาร้องเนี่ยแฝงความหมายนะคะ เพราะว่าทั้งหมดเป็นเพลงที่ร้องสมัยที่อยู่วงดนตรีจุฬารัตน์ อาโคสิตเนี่ยบอกว่าตัวเองค่ะ ถือเป็นน้องเล็กในแก๊งสามทหารเสือของวง เป็นน้องเล็กของสุชาติเทียนทอง และชายเมืองสิงห์นั่นเองค่ะ พอได้มาร้องเพลงเหล่านี้อีกครั้ง และได้ย้อนนึกถึงสมัยที่เคยร้องเพลงด้วยกันกับสุชาติเทียนทอง จำได้ว่าเป็นรุ่นพี่ที่เก่งมากนะคะ ทั้งการร้องและการแต่งเพลงค่ะ
สุชาติเทียนทองเป็นคน ใจดีนิสัยดีแล้วก็ชอบแต่งเพลงให้กับนักร้องใครก็ได้ที่ไปขอให้เขาร้องแต่งให้ร้องในยุคนั้นซึ่งยุคนั้นการแต่งเพลงจะไม่มีค่าลิขสิทธิ์เพลงเหมือนยุคใหม่สมัยใหม่ถ้าเขา ขอเขาให้เขาก็ให้ให้เปล่าๆเลยก็ได้อะไรก็ได้
อย่ามัวซึมเศร้า ดื่มให้หลับตาหาวงเล่าดื่มเพื่อหลีกทางคนใจเบา เมาให้หัวทิ่มบ่อพร้อมกันพี่มาเมาให้หัวทิ่มบ่อ
เชื่อว่าหลายคนร้องตามได้นะ อันนี้ขยับมารุ่นเล็กกันบ้าง เพลงโจ๊ะโจ๊ะมันมันสไตล์รำวงแบบนี้ต้องกุหลาบร้อยรัศมีค่ะ หรือว่า Nancy Top Line เพิ่งจะนำเพลงนี้แหละค่ะ เมาหัวทิ่มบ่อนะคะ ของครูสุชาติเทียนทอง มาทำเป็นเวอร์ชันใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยค่ะ แน่นอนว่าส่วนตัวเนี่ยเกิดไม่ทันนะคะ แต่เคยได้ฟังเพลงครูสุชาติมาเยอะ เอกลักษณ์เพลงค่ะ ฟังสนุกสมฉายาราชาเพลงขี้เมา ก็ทำให้แนนซี่ชื่นชอบค่ะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเข้ากับดนตรีแนวรำวง ไปขอซื้อลิขสิทธิ์มาเลยค่ะ เอามาทำใหม่อยู่ก็หลายเพลงนะคะ คู่นี้ก็เหมือนกันละค่ะ ชุติมาหลานย่าโม แล้วก็ทีเด็ดเพชรบ้านนา แท็กทีมกันมาแบบแพ็คคู่ค่ะ นำเอาเพลงดังของครูสุชาติมาทำใหม่ในเวอร์ชันร้องคู่ เช่นเพลงเล่าจ๋าเล่าจูรักข้ามคลอง ฟังแปลกไปอีกแบบนะคะ แต่คงความสนุกสนานไว้เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งที่ทุกคนสามารถนำเพลงมาทำใหม่กันได้แบบนี้ ส่วนหนึ่งเป็นความตั้งใจของอาสุมนเทียนทอง คู่ชีวิตของครูสุชาตินะคะ อยากจะให้เพลงเหล่านี้เป็นที่รู้จักค่ะ มีคนร้องมีคนฟังเยอะๆ ก็เชื่อว่าครูสุชาติที่เป็นคนแต่งเนี่ยคงจะดีใจนะคะ ที่ลูกทุ่งรุ่นหลังได้มาสืบทอด เพราะว่ารักในการแต่งเพลงลูกทุ่งมากจริงๆค่ะ สมัยนั้นเขียนเพลงแต่งเพลงทุกวัน รวมทั้งหมดกว่า ห้าร้อย เพลงเลยทีเดียวค่ะ
ก็ซื้อลิขสิทธิ์ของเราเองเหมือนเก็บเป็นสมบัติด้วยว่าเออเราก็ได้มาถ่ายทอดเพลงของครูด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็นำไปขับร้องแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงสนุกๆเกี่ยวกับรำวงย้อนยุคเอาไปเล่นได้สบายอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงเอามามาร้องก็ดีก็เท่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยซึ่งปกติก็จะเป็นแต่ผู้ชายที่จะถ่ายทอดใช่ไหมเราเราเป็นผู้หญิงเราก็เอาเพลงผู้ชายมาร้องบ้างมันก็สนุกดีอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนมากแล้วก็ถ้าเราเป็นรำวงย้อนยุคปัจจุบันเนี่ยก็ตามทุกเวทีก็ต้องมีเพลงครู
ใช่
รักข้ามคลองเนี้ยขาดไม่ได้เลยบ้านน้องอยู่ฝั่งกันโน้นเงี้ยขาดไม่ได้ต้องมีต้องต้องมีเพลงครู
เออนั่นแหละ เราไม่อยากให้เพลงของครูสูญหายไปนะคะ เราก็จะจะพยายามสานต่อ เพลงไหนที่แบบมีเพลงแปลกๆ อย่างที่เราเอามาทำก็คือรำวงกลางทุ่ง แต่เป็นเวอร์ชันแบบร้องคู่กัน แล้วก็เอ่อเล้าจ๋าเล้าจูก็ร้องในเพลงเดียวกันเหมือนกัน
มาซื้อเรานี่ เพราะเราไม่จำกัด ทำอะไรก็ได้ เราก็สงสารคนซื้อนะ <chuckles> ต้องลงทุน ต้องไปอัดเสียงกว่าจะมาเปิด อะไรเงี้ย สงสารเขา เราก็ให้เขาไปเลย เผื่อเขาดัง เพลงเราก็ดังอะเนาะ จะได้ เขาจะได้หากินได้
มีฟ้าเป็นมุ้ง ฉันมียุงเป็นเพื่อน ฉันมีพื้นดินเหมือนดังพื้นเรือน นกสูเป็นเพื่อนกล่อมเตือนให้สุขใจ
อย่างที่บอกว่าพร้อมสนับสนุนคนรุ่นหลังค่ะที่อยากสืบทอดเพลงของครูสุชาติเทียนทองนะคะ ดังนั้นทางครอบครัวเลยเปิดกว้างค่ะ ใครจะซื้อลิขสิทธิ์ติดต่อมาเลยคุยได้ตลอดนะคะ อย่างเช่นล่าสุดก็มีดูโอเมค่ะ เจ้าของเพลงดังเมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง มาติดต่อขอซื้อไปเป็นสิบเพลงเลยนะคะ เอาไปทำใหม่รวมเป็นอัลบั้มเลยค่ะส่วนปีหน้าจะครบรอบ สี่สิบ ปีการจากไปสุชาติเทียนทอง ครอบครัวลูกศิษย์และคนลูกทุ่งเนี่ยตั้งใจนะคะ ว่าจะจัดงานระลึกถึงค่ะเป็นสเกลใหญ่ไปเลยค่ะ